สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาเที่ยวที่ตลาดมานามาที่
ประเทศบาห์เรนนะ
ประเทศบาห์เรนนะคะ
ไปเราเดินดีกว่า
วันนี้เราจะมาเดินท่องแดนกันนะคะ
แดนอะไร
แดนคนอาหรับ
แดนสวรรค์นะ นี่ก็จะเป็นสถานที่รอบๆนะครับ เดี๋ยวเราก็
แดดร้อนแต่ก็ไม่หวั่นนะคะ
ตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวนะ อากาศจะไม่ร้อนแต่ถ้าคือหน้าร้อนคือแม่งเหมือนเตาอบเลยอะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในตลาดแล้วก็ กินอะไร ของพวกแขกนะไป เดี๋ยวเราไปที่ตลาดดีกว่า
นี่แต่ตอนนี้ดูการแต่งตัวเขาก่อน เฮ้ย
ก็เด็กเมกาครับ เด็กเมกาครับน้องๆ <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยเขาลืมอ่ะไม่ต้องเข้าทางไหนวะ
ร้านอะไรเอ่ย
เฮ้ยแต่ร้านเนี่ย เห็นปะไอ้ที่มันเป็นซุ้มโค้งนั่นน่ะ ชาวมาร้านนั้นอร่อยเมื่อปีที่แล้วผมก็มากิน ไอ้เหี้ยแม่งอร่อยจริง มันไม่ถ่ายหน้าตัวเองบ้างอะ
เขาจะว่าเราบ้านะ
ช่างแม่ง เรามาถ่ายคลิป
อาจจะมีภาพที่ น้องๆ อายุไม่ถึง18 ขวบไม่ควรได้รับการฟังนะคะ จะมีคำหยาบเดี๋ยวไปตัดเอาแล้วกัน
ไปดูที่ตลาดดีกว่า
มาแล้วทุกคนวันนี้เราเข้ามาในซอยนะคะ ซอยในตลาดมานามานะ ของมันก็จะแบบขายของเยอะมากแบบของสดแบบมีผัก ทุกอย่างเลย เรามาส่องดูผักกัน
ระวังรถก่อนกลิ่นเป็นไงบ้าง สุดยอด
เราก็แบบ ไม่พูดเรื่องกินนะ
นี่ก็มันก็จะคล้ายๆสำเพ็งบ้านเรานะมันจะเป็นพวก ผัก แล้วก็
ขายผู้คน
จะ มันก็จะเป็นพวกผักเหมือนบ้านตลาดบ้านเราแต่ข้างในมันก็จะมี แบบ
I am good.
กูดอะไร <laughs>
How are you?
มันก็จะแบบ
มีผลไม้ด้วย
นะผลไม้ก็จะมี ส่วนมากแถวนี้มันจะเป็นโซนผัก
มันของคล้ายๆแบบแนวของบ้านเราทุกคน
อารมณ์คล้ายๆสำเพ็งที่มีตลาดสดติดอยู่อะ
อากาศหนาวๆหน่อยนะ แต่มันอาจจะดูแบบ เหมือนอากาศร้อนๆแต่จริงๆไม่ร้อนเลยทุกคน
พูดไปดิ
ตอนนี้ก็มี ผลไม้เยอะมาก
งั้นเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่านะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาถึงข้างในกันแล้วนะ
ใช่ทุกคนตอนนี้จะเป็นแบบพวกเสื้อผ้าผ้าห่มผ้านอนนะคะ
ดู เขาคงเบื่อหน้าพวกเรานะอันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า ทั้งสองทางแต่ว่าเวลาเราเดินเราก็ต้องระวังรถด้วยนะเพราะว่าที่นี่รถเขาวิ่งกันแบบ เยอะมาก
แต่ถ้าทุกคนอยากแบบดูอาหารนะ พวกเราก็จะแบบ
ๆ
ไปดูแต่ละร้าน
ไปถ่ายให้ อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายอะไรพวกโทรศัพท์อันนั้นก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า เราไม่มีไม้เซลฟี่นะ
เรามากระทันหัน
มาทางนี้ เอ้ยเราต้องเลี้ยวซอยนี้ไปอุ้ยจะดึงเสื้อมาทำไม เสื้อมันยืดออกมา
เอา จะบอกว่าผู้ชายเยอะมากทุกคน เราก็กลัวโดนฉุด
หนุ่มแขก ไม่ต้องกลัวรุ่นนี้ อันนี้ก็จะเป็นร้านแว่น
ก็ต้องเกาะไว้ก่อนดิ
เดี๋ยวเราถ่ายกล้องหน้าดีกว่าไปกินขนมที่นี่ไป
ดูการแต่งตัวเขาด้วยนะทุกคน
ดูชุดก่อน
เด็กเมกาก็มา
ไปไกลมันไม่ได้ยิน
ถ้าเขาพูดอยู่นี่ไง
กินดีปะวะ เคยเห็นคลิปแขกที่เรามันทำขนมอะเวลามันทำขนมใช้ตีนทำเว้ย คุณผู้ชมครับ
น่ากินมากๆทุกคน
เนาะ
ตอนนี้หิวอ่ะ คืออะไรลงท้องได้หมด
เอาอะไรคารักทีไหม
ได้
เอาเงินสดมาอยู่ใช่ไหม
เอามา
เดี๋ยวเอาไอ้นี่ดีกว่า สั่งขนมกันนึงนะ
จัดไป
คารักที คารักทีนี่ครับ
ตอนนี้เราสั่งไป2
How much? You like it? Two piece? Two piece. How much? 600.
ยังไม่พอนะ เราก็ต้องหิวข้าวด้วยทุกคน แต่เราจะเดินไปกินแบบ
ดูเพื่อนของตอนนี้
เคยแม่ง ตอนนี้เราก็รอแบบของกินจากที่ร้านนะทุกคน หิวมากตอนนี้ ท้องร้องจอกจอก
โคตรร้อน
เอ็งสั่งขนมปะ
ที่ทำไมมันเป็นไข่วะเนี่ย
แก้วเท่าไหร่อ่ะ
แก้วละ100ฟิน
100 ฟิน
ก็รวมทั้งหมด
ที่ เฮ้ยแต่มันน่ากินนะ
เนี่ย
แบบ นี่ทุกคน
ก็ อันนี้คือคารักทีถ้าใครเคยคลิปเอ้ยไม่ใช่ใครเคยคลิปใครเคยดูคลิปอินเดียที่มันทำชาขายอ่ะ ที่มันทำเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู คือชาตัวเดียวกันด้วย
ชนแก้วหน่อย ฮี่ร้อนจัด
โคตรร้อน ไม่กินเหรอ
กินเด
เดี๋ยวผมจะชิมก่อน
การชิมของเขาดูน่าพิศวาสวิศวงมาก
โอ้ยเหี้ยโคตรหวาน ร้านนี้โคตรหวาน
ของโปรดเลยถ้าหวาน
มาใส่ให้
อันนี้คือขนมอะไรอะ
พาย
ปลายอะไร
ไม่รู้เหมือนกันลองกัดดูก่อน ลองกินดู
นี่มันเป็นอย่างนี้ เห็นไหม
มองว่าเขาจะไม่ใช้ตีนเหยียบ
เออกัดไปแล้ว
<laughs> เอากินเนี่ย มันไส้อะไร
อ๋ออ้ำ
อืม ไอ้เหี้ยโคตรเหนียว ไส้กะหรี่ไก่
อืมเหมือนกะหรี่ปั๊บบ้านเราอ่ะรสชาติ
นะ ไม่ใช่กะหรี่ปั๊บมันคือพายกะหรี่ไก่
เขาแค่หมายถึง
อร่อยปะ
ติดคอ
ติดคอแค่บอกว่าเขาใช้ตีนทำใช่ไหม <laughs>
แล้ว
เอ้ยรีวิวรสชาติเป็นยังไงอะไรยังไง
เหมือนกะหรี่ปั๊บบ้านเราอ่ะ
เออ
แต่มันทำมาแบบแทนพายอ่ะ
มันจริงๆอ่ะมันคือพายเหมือนในเซเว่นอ่ะแต่เหมือนมันเก่าแล้วมันเหนียวอ่ะ คือแบบเหี้ยมากอ่ะ
เขาอาจจะทำเมื่อ3 วันที่แล้วก็ได้
น่าจะเดือนที่แล้วนะ <laughs> แถมใช้ตีนด้วยนะ
อืม อร่อยอ่ะ
อะ
อร่อย
ทำหน้าอร่อยเนี่ย
มาแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นมุมของแบบขายของแบบจีปาถะนะคะ อาจจะมีแบบ สร้อยแหวนเงินอะไรอย่างนี้นะ
อ่ะเดินไปแล้ว
ทุกคนลองหันไปดูฝั่งนี้ อันนี้มันจะเป็นแบบงานแบบสร้อยของแบบคนที่นี่เขาใส่กันนะแบบพวกผู้หญิงใส่สวยๆงานมีกำไลมี สร้อยมีแหวนมีอะไรเล่น
มันก็จะเป็นพวกขายรองเท้า
เสื้อผ้ารองเท้า
ก็ส่วนมากก็จะเป็นแค่สร้อย แล้วก็จะมีพวกนาฬิกาไออันนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้า
ถ่ายถ่ายถ่าย
ยังมันก็จะเป็นพวกผ้าที่เขาไว้ขายนะเป็นผ้าแขก ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปใช้อะไรยังไงกัน เออแล้ว
อันนี้จะเป็นพวกหินโบราณหินเก่าก็มีนะร้านเนี้ย
เออ ไปใกล้ๆกัน นี่
เห็นว่าทุกคน ภาพมันจะอาจจะไม่ค่อยชัด เดินต่อดีกว่า
มันก็จะไม่กล้องก็จะไม่นิ่งนะ เพราะว่าพวกผมไม่มีไม้เซลฟี่ เออ ร้านเนี่ยก็จะเป็นพวกช็อกโกแลต เอ้ยเราเข้าไปดูข้างในก่อนดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นโซนขายของเล่น ส่วนมากก็จะมีแต่แบบเดิมๆคล้ายๆแบบ
แนวคล้ายๆ
บ้านเราอะ
บางกอกนะ
บางกอกอะไร
แบงคอก
ตลาด
เขาเข้ามา
เขาบอกเข้าไปดูเสื้อผ้าได้นะ
มาทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดิน ออกมาจากมุม
เราจะไปซื้อช็อกโกแลต เขาจะขายเป็นกิโลนะครึ่งกิโลก็ขายแต่เราจะ เอ้ยเนี่ย เอ้ยเขาซื้อร้านไหนวะ เฮ้ยไม่ใช่ร้านนี้ด้วย เหมือนจะเคยซื้อร้านนี้นะ
ไปเลย
ร้านนู้น
ไปเดิน
ร้านตรงนู้นเว้ย เฮ้ย ร้านนี้ถูกละเขาจำได้ละเขายืนเลือกช็อกโกแลตที่นี่
โอ้ย
เขาไปซื้อช็อกโกแลตนะ
ไปดิ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อช็อกโกแลตกัน
อร่อยใช่ปะ
ก็ลองดู
มีรูปแบบเยอะแยะไปหมดเลยทุกคน
กล้องหลัง
ไปดิ
เอามา
1 dinar 800, 1 kilo.
1 kilo 1 dinar.
800. This one 2 dinar 500. This one good quality.
I want half kilo.
Half kilo.
How much?
900 piece only.
900 kilo.
Give me one video. Okay, I'll give one video.
1 kilo how much?
1 dinar 800.
300.
Sorry?
1 dinar.
1 dinar 800.
300
800อ๋อ ก็1บาท 8แต่ถ้าเราครึ่งกิโลก็900ที่เราก็จะมาซื้อช็อกโกแลต
สาม
อันนี้เราจะซื้อแค่ครึ่งกิโล นี่ก็จะมีหลายสี แต่เราจะซื้อครึ่งกิโล
มีหลายรสใช่ป่ะ
This one, one BD.
1 BD โอเค โอเค
โอเค
เราก็จะซื้อทั้งหมด1 BD ดูก็จะเป็นช็อกโกแลต
เนี่ย
ให้เขาไป อันนี้ก็จะเป็นพวก น่าจะเป็นเม็ดอัลมอนด์นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกช็อกโกแลตเหมือนกัน
รู้สึกเสียเซลล์
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น พวกของแห้ง ส่วนนี้ดิ อะไรเสีย self อ่ะ
เสียเซลล์ไปตักของด้วย
อันนี้ก็จะ เป็นพวก
อันนี้จะเป็นแบบว่า
เครื่องแกง
อันนี้มันเหมือนไอ้นี่เลยอะ
เหมือนอะไร
เหมือนพวกอียิปต์อะ
มันคือเครื่องแกงเฮ้ยเราไปทางนู้นบ้างดีกว่า
ภูเขา อียิปต์
ทางนู้นยังไม่ได้ไปเลย หน้ามันดิ
นี่เราได้มาแล้วทุกคนช็อกโกแลต
เดี๋ยวกลับบ้านไปเราจะลองชิมดู
नहीं रहा, इधर बाहर रखे।
เฮ้ยเราลองชิมกันเลยดีกว่าปะ
เฮ้ยอันนี้มันเป็นของทอดใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่เมื่อก่อนยายเขาชอบซื้อ
เฮ้ย
ขนม
แต่เราก็ไม่รู้อะ
อ๋อ
<laughs>
ตอนที่บ้านเขาก็คือ
ก็ มุมสูงเห็นบ้านตาแต่งตัวบ้านเขาอะ
ก็คือแบบใส่แบบ
<laughs> โต๊ะเขาเรียกโต๊ะ โต๊ะ
โต๊ะซิมา
ส่วนบ้านเราก็จะเรียกอะไรวะ หนุ่มดูไบ
เฮ้ยเขาอยากใส่แบบเนี้ย
มันเป็นของพวกแขกอะ ดูดิ
เฮ้ยเขาอยากดูอ่ะ
เอาดิ
หมวกเข้าไปดูกันไหมทุกคน
ไป
ทุกคนเราไปดูเขาเรียกหมวกอะไรที่รัก
ไม่รู้เหมือนกัน
เออตั้งชื่อ
เอาไหม จะซื้อไหม
ได้ไหม ทุกคนได้เปล่า
เหมือนชาวเผ่าอ่ะ
เอง
How much?
2 dinar 500.
2 dinar.
2 dinar 500.
2 dinar ไปประมาณ2บาท50
2.5. 2.5.
2.5
2.5.
อ๋อ 2.5
ถามเขาดีว่าลดได้ไหม
ก็ ไม่ได้พูดเก่งขนาดนั้นนะก็สองมัน2ดีนาร์กับอีก500ก็ประมาณว่า2บาท50บาทเราอะ
2.50 บาท
มันก็สวยอยู่นะ
ก็เป็นเงินเท่าไหร่200กว่าบาท
ก็ ถ้าตีเป็นเงินไทย1ดีนาร์ก็เท่ากับ86บาท
เฮ้ยอยากเอา
ซื้อดิ เอาไหม
เอา
มาถ่ายให้ เอาสีไหนเลือกเลย ชอบสีไหนอ่ะ
ได้ไหม
ได้อยู่ ลองสีแดงดิ
แต่จริงๆเขาอยากได้สีแดง
เอาสีแดงดิ
วัยรุ่นดูไบ
ถ้าอยากได้ ลอง เอ้ย สีแดงจ้าบกว่าว่ะ เอาไง สีแดงเนาะ
เออ เอานี้
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเอานี้ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการซื้อขายก่อน ไป ได้อะไรบ้าง ไปไปไปตรงที่โล่งๆหน่อย ดูดิว่าได้อะไรบ้าง ตรงเนี้ยแหละ ก็จะมีหมวก แล้วก็ช็อกโกแลต
แล้วก็
เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่ห้องต่อนะ เปลี่ยนหมวกไหม ใส่หมวกนั้นถ่ายไหม ถอดหมวกนั้น
เขาจะไม่ว่าบ้า
เออ ใส่ไปเถอะ
เราจะเป็นวัยรุ่นดูไบแล้วทุกคน
ดูใบที่ยีใบกระท่อมมานะ <laughs> ไปเดินไป เฮ้ย ลองชิมช็อกโกแลตดิว่ารสชาติเป็นยังไง เฮ้ย แป๊บนึง กล้องไม่โฟกัส
มาแกะเลยทุกคน เราจะชิมจากรส เหมือนคาราเมลนะ
อ่ะ ลองดู แล้วรสชาติเป็นยังไง รีวิวด้วย อ่ะดูกัน
มีถั่วข้างใน
ไหน
มันเป็นแบบคาราเมลอ่ะทุกคน
ไอ้เหี้ยกล้องไม่โฟกัสเลย อ่ะดูแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน รสชาติเป็นไง ไม่ต้องพูดว่าหวาน ให้พูดว่าแบบ มันดีหรือไม่ดีอร่อยไม่อร่อย
ถ้าเต็ม10ให้4ไหม
<laughs> บอกแล้วว่ามันไม่อร่อยแต่ไม่เป็นไร
ก็คือทำไมอ่ะ
เราเอามาลอง
เอาปะ
ไม่เอา เดี๋ยวค่อยกินที่บ้าน ไปต่อ โซนตรงนั้นก็จะเป็นของเล่นนะครับ ส่วนตรงนี้มันก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าแขกดูดิ ไป มันมองอะไรของมันวะเนี่ย
มองเขาบ้าเธอเนี่ย
เออ หันหน้าไปเลย
ต่อไปเราจะไปสถานีอะไรนะ
แล้วมัน
City อะเซ็นทรัลอะ
มานามาเขาเรียกว่าสถานีรถบัสมานามาแต่ไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่เราออกจากจุดนี้เราจะไป City อะ
City Center
เออ
เราต้องไปขึ้นรถบัส
เพิ่งมาอยู่นะทุกคนก็ขออภัยด้วยที่แบบ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
เอองั้นก็ไปละบ๊ายบายจุ๊บกัน
ทุกคนเรามาถึงแบบของสดนะเรากำลังเดินออก
ก็ของสดต้นคลิปไปแหละ
นี่ดูก่อนเขาใส่หมวก
มีคนถามด้วยนะว่าผมใช่อาราบิกหรือเปล่า ผมไม่ใช่นะครับผมเป็นชาวพุทธ
<laughs> พูดอะไร ดูการขายของเขานะ อ้าว พูดต่อสิ
อ่า
การขายของเขาอลังการมาก
เขาก็อยากจะทักทายแหละเขาอยากจะคุยด้วย
แต่ตอนนี้พ่อหนุ่มซาอุเท่มาก
หนุ่มดูไบ ไอ้คนนั้นเขาจำได้ เห็นว่าคนเสื้อส้มอะเมื่อกี้ มันเขา
นู่น
ไม่เมื่อกี้ข้างหลังอะเขาเคย ไหนถ่ายวะ <laughs>
<laughs>
ขายไก่
ขายไก่ต้องร้องแบบเอ็กเอ็กเอ็กได้ปะ ไฮ <laughs> รถเฉียวนิดนึง
เออแต่คนบ้านเนี่ยเขาไม่ได้แบบ ตึงเหมือนบ้านเรานะที่แบบเราจะถ่ายคลิปอะแล้วแต่ว่าคนที่นี่อัธยาศัยดีนะ ดีกว่าบ้านเราที่ประเทศไทยเยอะอะ พอเวลาเราถ่ายเขาจะให้เขาก็จะแบบพยายามเล่นแต่ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะตึงอะ
แต่
บ้านเรา
มีหนึ่งสิ่งนะทุกคนที่เราอยากจะพูดแบบตลอดทาง คือแทบไม่มีผู้หญิงเลยอ่ะ
<laughs> ผู้หญิงคนเดียว
เราต้องระวังตัวไว้มากนะ
ก็
<laughs> ฮาย
คนเยอะมากนะที่เนี่ย อารมณ์เหมือนแบบสำเพ็งบ้านเราเมื่อก่อนอะแต่เดี๋ยวนี้สำเพ็งบ้านเราเงียบ
เฮ้ยซื้อของสดอะไรไปทำกับข้าวเปล่า
เดี๋ยวเราจะไป <laughs> ห้างกันต่อมันถือลำบากอะเด็
ไม่ลำบากเขาถือได้
โอ้ยเดี๋ยวไปซื้อแถวบ้านเราก็ได้
การขายเขาเหมือนแบบว่าเขาจะตีกันทุกคน ทุกคนแบบซื้อของแบบมันกันมากทุกคน สนุกเฮฮากันมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เดินออกมาถึงหน้าปากทางแล้วนะทุกคน ตอนนี้เรามาดูแบบว่า คนที่นี่นะเขาเล่นแบบ เขาเล่นการละเล่นของเขาอ่ะก็แบบแปลกแนวไปอีกแบบนึงนะ เขาใช้ไม้อ่ะทุกคนตีแบบลูกอะไรกันผม
เบสบอล
เป็น
กีฬาเบสบอล
กีฬาเหรอ
ใช่
แล้วคนก็เริ่มมาเรื่อยๆนะทุกคน
ให้ดูวิวเมืองก่อนนี่ก็จะเป็นรอบๆนะตรงนู้นก็จะเป็นป้า อารมณ์ก็จะเป็นบขสบ้านเรา เฮ้ยถ่ายไม่ทัน
เฮ้ย แม่งเท่จัด
ไปไหนขึ้นหลังคาเหรอ
เออข้ามตึกไปเลยอะ
ไม่เห็น ถ่ายไม่ทัน
อ๋อมันเหมือนกีฬาที่แบบว่า การ์ตูนโดราเอมอนปะ โยนแล้วก็ตีอะ
เออนั่นแหละเบสบอลน่ะ รอดูกัน ไปเลย เตรียมจะตีกันแล้ว
บับ ดูข้างหลังนะคะ กีฬาที่เขาเล่นกัน ได้แก่กีฬา กีฬาอะไร
เบสบอล
ไปเล่นกับเขาป่ะแจม
ไม่เอา เล่นไม่เป็นตัวหน้าแตก
<laughs> เล่นแบบว่ากำลังต้องหนักมากจริงนะทุกคนเขาตีแบบว่าข้ามตึกด้านนู้นไปเลยอะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ จะปิดคลิปแล้วนะ แต่ดูคนนี้ใส่หมวกตลอดเลย
ก็บังคับไม่ใส่เนาะเอา
โอ้ยกูระขึ้นมึงหลาย
ไปยัง
บ๊ายบาย กี่บ้า